การเป็นมันก็มัวมันมัวมันทั่ว มองบ่เห็นเลยทั่วเลยบังเลยที่หาวันนี่แหละมันแกงออกแกงออกตาท่วมเลยเด้น้ำตา วันนี้แห้ง
เป็นต้อกระจกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผ่าตัดข้างหนึ่งแล้ว ลูกสาวแนะนำว่าให้กินตัวนี้ ความรู้สึกว่าไอ้ที่มันมัวมั่งอะไรมั่งมันสบายตาขึ้น
น้ำตาจะไหลแล้วก็มีวุ้นในตาทานดีคอนแทคระยะ10 วันวุ้นในตาก็หายไป
ดวงตามัว มองไม่ชัด
แตะกอนก็เป็นตา แล้วก็เป็นต้อเนื้อ
ฉันมีอาการเกี่ยวกับตานะคะ เป็นโรคน้ำตาไหล แสบตา เคืองตา แล้วก็คันตามากเลย
ดวงตาสำคัญกับคุณมากแค่ไหน
ดวงตานี่สำคัญกับผมมากเลยครับ
ดวงตาสำคัญกับฉันมากเลยค่ะ
ดวงตามีความสำคัญต่อลุงมากที่สุด
ดวงตาสำคัญกับผมมากๆเลยครับ
ดวงตามีความสำคัญกับฉันมากค่ะ
ดวงตามีความสำคัญกับฉันมากเลยค่ะ
ดวงตาเป็นสิ่งสำคัญกับดิฉันมากนะคะ
รักดวงตากับดีคอนแทค
อาการเป็นมันก็มัวมันมัวมันทั่ว มองบ่เห็นเลยทั่วเลยบังเลย
คุณยายเริ่มทานวันละกี่เม็ด
2 เม็ด
วันละ2 เม็ด
เช้าแรงที่หาวันนี่แหละมันแกงออกแกงออกน้ำตาบ่มีโอ้ยตาท่วมเลยเด้น้ำตา วันนี้แห้ง ก็ขึ้นดีใจขึ้นดีใจเลย มันแห้งดีมันแกงออกมันบ่ควรมันบ่ทั่วเห็นแกงดี เห็นใสดี
มองอะไรก็เห็นจากที่มองไม่เห็น
เจ้าว่ากินไปหลายก็นี่มันสิบ่แกงแก้วก็นี่บ่ว่าซั่นดีคอนแทคดีจริงๆโลโก้เลย
น่ายกโปเลยวันนี้
เป็นต้อกระจกค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ผ่าตัดข้างหนึ่งแล้ว
ข้างหนึ่งแล้ว
ค่ะ ก็ประมาณเกือบ6 เดือนแหละนะคะช่วงนั้นก่อนผ่าตัดประมาณ1 เดือน ลูกสาวแนะนำว่าให้กินตัวนี้จะทำให้ตานี่แบบแข็งแรงถ้าผ่าตัดก็จะทำให้หายไว
ก็เลยตัดสินใจลองทานก่อนที่จะผ่าอีกข้างหนึ่ง
ใช่เดือนหนึ่ง
ค่ะ
ความรู้สึกว่าไอ้ที่มันมัวมั่งอะไรมั่งที่ทำมาแล้วนะมันสบายตาขึ้นปกติจะแดง
ค่ะ
ในตาเนี่ยนะมันจะแดงในช่วงตรงนั้นน่ะเรามีความคิดว่าคงจะเป็นเพราะเรากินตัวนี้
ตัวนี้ก็คือตัวดีคอนแทค
ดีคอนแทคนี่แหละค่ะ
หลังจากผ่าตัดตาไปแล้วทั้งสองข้างนะคะ ยังคงทานดีคอนแทคอย่างต่อเนื่องแล้วตอนนี้อาการมองเห็นเป็นยังไงบ้างคะ
ชัดค่ะ
ถ้าเกิดว่าจะให้คุณยายให้คะแนนตัวดีคอนแทคเต็ม10นี่คุณยายให้เท่าไหร่ดีคะ
ก็คงประมาณเต็มกันมั้งคะเพราะว่ามันดีอยู่
ทีนี้น้ำตาจะไหลแล้วก็มีวุ้นในตามันเคืองๆทานดีคอนแทคระยะ10 วันวุ้นในตาก็หายไป น้ำตาที่ไหลก็หายไปรู้สึกดีมากประทับใจมากค่ะกับดีคอนแทค
ดวงตามัว มองไม่ชัดคันแสบเลย
คุณยายทานผลิตภัณฑ์ดีคอนแทคไปกี่กล่องแล้วถึงดีขึ้น
3-4 กล่องมาแล้ว
อ๋อแล้วเป็นไงบ้าง
ดีขึ้นเยอะ
แต่ก่อนก็เป็นตา แล้วก็เป็นต้อเนื้อไปทาสองเที่ยแล้วก็บ่หายมันขึ้นอีกคือเก่า บัดนี้อยู่ต่อมาเนี่ยก็เลยมีลูกมีหลานเอายาดีคอนแทคมาให้กิน กินแล้วรู้สึกว่าดีบัดนี้ตาแจ้งเห็นหุงเก็บกากเขาก็ได้เดี๋ยวเนี่ยเตะได้ปิดปิดพุ่นละมึงเสียงจังเสียโยกขึ้นตะกี้งุ้มเศร้าๆมองบ่เห็นได้จังเสีย งุ้มซองจังเสียมืดมืดถอดบ่เห็นดิพ่อแม่พี่น้องคันถ้าว่าเป็นคือจังในนางเว้านี่ เอามากินเด้อมันสิได้ดีขึ้นยาเขานี่ดีอีหลี ดีจัง ว่าเป็นเทวดาลงมาโปรดพุ่นละเว้ยเนาะ
ฉันมีอาการเกี่ยวกับตานะคะเป็นโรคน้ำตาไหลแสบตาเคืองตาแล้วก็คันตามากเห็นภาพ ดำๆเหมือนหยักย่ายลอยไปมาในอากาศดิฉันก็กลุ้มใจมากเลยค่ะ จนวันหนึ่งเนี่ยมีเพื่อนแนะนำดีคอนแทคให้ดิฉันทานนะคะฉันทานไปได้ประมาณ1 เดือนค่ะ อาการต่างๆคือแสบตาเคืองตาคันตาน้ำตาไหลนี่หายหมดเลยค่ะ เหลือแต่ภาพหยักใยที่ลอยไปมาก็จางลงดีขึ้นมากเลยค่ะนั้นดีใจมากก็จะมาแนะนำให้เพื่อนๆซื้อมาทานดูนะคะ